ปปช.จ่อฟันบิ๊กราชทัณฑ์ผอ.โรงพยาบาลตำรวจคิวต่อไปซ้ำรอย4แพทย์เซ็นรับรองทักษิณส่อซวยติดคุกแทนค่ะ หลังจากที่นายวัชระเพชรทองค่ะได้มีการยื่นแพทยสภาค่ะให้ตรวจสอบแพทย์ที่เซ็นรับรองนายทักษิณให้ไปรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนอกจากนี้ค่ะยังมีการร้องเรียนให้ตรวจสอบอธิบดีกรมราชทัณฑ์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจและฝ่ายการเมืองผู้เกี่ยวข้องนะคะว่ามีการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณหรือไม่ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะปปช.ค่ะมีการเปิดเผยนะบอกว่าหากมีการทำตามกฎหมายแต่ถ้าดำเนินการผิดกฎหมายจึงจะมีเจตนาในทางอาญาค่ะหากมีการดำเนินการตามกฎหมายว่าควรจะส่งบุคคลไหนไปรักษาตัวและกฎหมายเปิดช่องว่าให้เป็นดุลยพินิจเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็อาจจะใช้ดุลยพินิจค่ะซึ่งอาจจะมีการใช้ดุลยพินิจของคนอื่นอีกทีก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาค่ะก็เคยได้ออกมาเปิดเผยว่างานนี้เนี่ยมีคนติดคุกแทนแน่นอนค่ะจากกรณีที่นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ค่ะได้เปิดเผยว่าได้มาให้ปากคำกับอนุกรรมการจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรมชุดเฉพาะกิจซึ่งแพทยสภาค่ะได้มีการประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนกรณีแพทย์ที่รับรองนักโทษชายทักษิณชินวัตรให้ไปรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจค่ะโดยมีนายแพทย์วิชัยวงศ์ชนะภัยเป็นประธานอนุกรรมการและประกาศนี้ค่ะก็ได้มีการประกาศแต่งตั้งเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ครบกำหนดในวันที่ 21 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะมีกำหนดระยะเวลาสอบสวนจำนวน 180 วันค่ะ
แพทย์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีรับรองนักโทษชายทักษิณชินวัตรจำนวน 4 คน คือ 1. แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจทั้งสองท่าน 2. นายแพทย์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์ 3. แพทย์สุภาพสตรีที่ซึ่งเป็นผู้เซ็นใบรับรองให้นักโทษชายทักษิณชินวัตรไปรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งนายวัชระค่ะได้ให้การระบุนะบอกว่าแพทย์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกรณีรับรองนักโทษชายทักษิณชินวัตรจำนวน 4 คนก็คือแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ 2 ท่านนะคะแล้วก็มีนายแพทย์ค่ะซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วก็มีแพทย์หญิงนะคะที่เป็นผู้เซ็นใบรับรองให้นักโทษชายทักษิณชินวัตรไปรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนะคะซึ่งคณะอนุกรรมการนะคะได้ชี้แจงนะบอกว่าโทษของแพทย์ที่ทำผิดจริยธรรมนั้นเนี่ยก็มี 4 ประการก็คือ 1 ค่ะว่ากล่าวตักเตือน 2 ภาคทัณฑ์ 3 พักใบอนุญาตแพทย์ไม่เกิน 2 ปีแล้วก็ 4 นะคะมีการเพิกถอนใบอนุญาตของแพทย์ด้วยนะคะ
ของแพทย์ที่ทำผิดจริยธรรมนั้นมี 4 ประการคือ 1 ว่ากล่าวตักเตือน 2 ภาคทัณฑ์ 3 พักใบอนุญาตแพทย์ไม่เกิน 2 ปี และ 4 คือเพิกถอนใบอนุญาต
ซึ่งขณะนี้ค่ะแพทยสภามีการสอบสวนแพทย์ที่เซ็นรับรองให้นักโทษชายทักษิณชินวัตรออกจากเรือนจำนะไปรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนะคะเพราะว่าไม่ได้ป่วยจริงแต่ประการใดนะคะซึ่งคาดว่ารายชื่อแพทย์ในช่วงที่ทักษิณเข้ารับการรักษานะคะปรากฏชื่อพลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุค่ะซึ่งเป็นแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็มีพลตำรวจตรีกิตธนทัศน์เลอวงรัตน์ค่ะเป็นรองนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจส่วนผอ.ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ค่ะในช่วงที่นายทักษิณเนี่ยเข้าพักรักษาตัวนะคะก็คือนายแพทย์วัชชัยมิ่งบรรเจิดสุขนั่นเองค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามนะก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลค่ะเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นะคะได้กล่าวถึงการร้องเรียนให้มีการตรวจสอบอธิบดีกรมราชทัณฑ์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจและฝ่ายการเมืองผู้ที่เกี่ยวข้องนะในกรณีพิจารณาอนุญาตให้นายทักษิณชินวัตรค่ะผู้ต้องขังเด็ดขาดไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลภายนอกเรือนจำนะคะจนกระทั่งถึงวันที่พักโทษนะว่ามีพฤติการเอื้อประโยชน์และกระทำการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมหรือไม่นะคะ ซึ่งปปช.ค่ะได้มีการรับคำร้องไว้พิจารณาแล้วด้วยนะคะซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูลทั้งกรมราชทัณฑ์และก็โรงพยาบาลตำรวจค่ะเพราะว่าตามขั้นตอนต้องได้ข้อมูลข้อเท็จจริงก่อนระเบียบมีกฎหมายวิธีปฏิบัติอย่างไรในเรื่องเหล่านี้ซึ่งต้องใช้เวลานะคะพอสมควรเลยซึ่งจะต้องตรวจว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่มีตำแหน่งที่เกี่ยวข้องหรือไม่และมีการฝ่าฝืนกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องหรือไม่นะคะส่วนจะมีความผิดหรือไม่เนี่ยต้องไปดูที่ข้อเท็จจริงนะคะหากพบว่ามีมูลความผิดจริงก็จะมีการตั้งไต่สวนนะคะแล้วก็เชิญผู้ที่ ถูกกล่าวหาเนี่ยมาชี้แจงนะแล้วก็แก้ข้อกล่าวหานะคะแต่หากพบว่ากฎหมายเปิดช่องให้สามารถดำเนินการได้เป็นการใช้ดุลยพินิจถูกต้องก็ไม่มีปัญหาค่ะซึ่งปปช.ก็ไม่สามารถดำเนินการได้หากฝ่าฝืนกฎหมายก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงจึงยังเร็วไปที่จะชี้ว่าใครถูกหรือว่าผิดนะคะส่วนการตรวจสอบพฤติกรรมว่ามีการเอื้อประโยชน์จริงหรือไม่แม้จะมีกฎหมายรองรับนายนิวัฒน์ชัยเนี่ยก็กล่าวนะคะบอกว่ามีกฎหมายระเบียบรองรับแล้วก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะแล้วก็กฎหมายเนี่ยก็เปิดช่องให้สามารถทำได้ต้องมีการแยกกันนะกับเรื่องของความเหมาะสมนะปปช.เนี่ยไม่สามารถตรวจสอบเรื่องของความเหมาะสมหรือว่าเจตนาได้หากมีการทำตามกฎหมายแต่ถ้าดำเนินการผิดกฎหมายนะจึงจะมีเจตนาในทางอาญาค่ะหากมีการดำเนินการตามกฎหมายเนี่ยว่าควรจะส่งบุคคลไหนไปรักษาตัวนะคะและกฎหมายเปิดช่องว่าให้เป็นดุลยพินิจเจ้าหน้าที่นะคะที่เกี่ยวข้องก็อาจจะใช้ดุลยพินิจซึ่งก็อาจจะมีการใช้ดุลยพินิจกับคนอื่นอีกก็ได้นะคะซึ่งปปช.ก็ไม่ทราบว่าการใช้ดุลยพินิจกับใครบ้างนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาค่ะได้ออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่างานนี้เนี่ยมีคนติดคุกแทนนะคะแล้วก็เมื่อถามว่าหมายถึงกรณีติดคุกแทนนายทักษิณหรือเปล่านะนายสมชายก็บอกว่า หากทำไม่ถูกต้องเนี่ยเนื่องจากวันนี้เนี่ยสังคมก็ตั้งคำถามเยอะนะคะถามว่านักโทษที่ป่วยเนี่ยจากเรือนจำต่างจังหวัดเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลกี่วันอย่างมากเนี่ยก็ไปเช้ากลับเย็นหากผ่าตัดอย่างมากก็1คืนนะคะแล้วก็ข้อชี้แจงของกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็ระบุว่ามีนักโทษที่พักอยู่โรงพยาบาลตลอด1ปี2เดือนนะมีจำนวนอยู่ 3,000 คนเกิน30วันมีแค่100คนเกิน60วันมีแค่33คนแล้วก็เกิน120วันมี3คนนะโดยใน3คนนี้เนี่ย2คนเนี่ยป่วยทางจิตนะอยู่ที่โรงพยาบาล500กว่าวันนะกับ200กว่าวันเท่านั้นเองนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาตินะคะก็สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ